ทุกคน เห็ดแดง นี่ มีอีกป่ะไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน มีแค่สองเหรอ มีอีกไหมอะ โอ้ ตาย โอ้ย บ้าบอ นี่ไง ดอกเบ้อเร่อเท่อเลย เก็บกัน นี่ก็ไข่ใหญ่ เห็ดระโงกใหญ่มากอะ ใหญ่สุดดูมือดิ จอยเห็นแล้ว ไข่ บ่แม่นไข่ใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ใหญ่ใหญ่
เห็ดระโงกขาวดอกใหญ่มาก ยังตูมอยู่เลย ตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่เห็นเห็ดในป่า ชอบมากเลยค่ะ ฟินเวอร์
จอยยังสิเห็น ดูดิ ใหญ่มากเลยอะ มันเท่านี้เอง ขาว ใหญ่ขนาดเลย เออ ว่าน่าจะเป็นไข่อยู่แหละ ว้าว ตายละ กินกันด้วย ใหญ่มากเลยอะ คน เห็ดอันนี้ใหญ่มากแต่กินไม่ได้ เขาเรียกเห็ดยาง มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ ฝนตกครับ
เก็บตัดยอดเลย
เก็บตัดยอดบ่
เออ พวกเจ้านั่นแหละ
โอ้ย งัวเราเหรอวะ ที่เราเก็บเห็ดไว้น่ะบ่
กลับบ้านกันแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ